ชีวิตที่มีความสุข คือชีวิตที่พอใจในสิ่งที่ตนมี ชีวิตที่ไม่ต้องไปแข่งกับใคร ชีวิตที่ทำทุกอย่างด้วยความสบายใจ และชีวิตที่ไม่ทำให้ใครเดือดร้อน ส่วนใครจะคิดยังไงก็ช่างเขา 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 ชีวิตที่มีความสุขคือชีวิตที่พอใจในสิ่งที่ตนมี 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 ชีวิตที่ไม่ต้องไปแข่งกับใคร ชีวิตที่ทำทุกอย่างด้วยความสบายใจ และชีวิตที่ไม่ทำให้ใครเดือดร้อน ส่วนใครจะคิดยังไงก็ช่างเขา